สีสันการเมืองโคราช เขต 3 เข้มข้น แข่งขัน ขยันลงพื้นที่ด้วยการเปิดเวทีปราศรัย 2 เวทีใหญ่ 2 พรรคใหญ่ในวันเดียวกัน เริ่มที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา พรรคชาติพัฒนากล้า ก็เปิดเวทีปราศรัยใหญ่หวังมัดใจชาวโคราชทั้งเขต 1 เขต 2 และเขต 3 ในขณะเดียวกันที่โรงเรียนชุมชนบ้านประโดก ตำบลหมื่นไวย อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ทางพรรคเพื่อไทยที่กำลังเป็นขวัญใจของประชาชนคนรากหญ้านำโดยดร.จิ๋ว วัฒนชัย สืบศิริบุตร ผู้สมัครสสเขต 3 จังหวัดนครราชสีมา ในนามพรรคเพื่อไทยก็ได้ขึ้นเวทีปราศรัยอย่างเมามัน ด้วยการชูนโยบายพรรคเพื่อไทยจนผู้ฟังน้ำตาไหลเพราะโดนใจประชาชน ส่วนทางด้านดร.จิ๋ว วัฒนชัย สืบศิริบุตร ผู้สมัครสสเขต 3 จังหวัดนครราชสีมากล่าวว่า ตนพร้อมอาสาเพื่อมาช่วยพัฒนาพี่น้องชาวตำบลหมื่นไวยและพี่น้องเขต 3 ด้วยความตั้งใจ วันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังใจในวันนี้อย่างเนืองแน่น
คือต้องบอกว่าไม่ใช่แค่หมื่นวัยหรือเขต 3 ของผมนะฮะต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนตอนนี้ทั่วประเทศ คนค้าขายค้าขายไม่ได้ คนทำงานก็ไม่พออยู่พอกิน แล้วก็ลูกหลานติดยาเสพติดล้นเมือง เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเที่ยวนี้มันเป็นความอัดอั้นตันใจที่ทุกคนฝากความหวังไว้กับพรรคเพื่อไทย
ใช่ ใช่ใช่
แล้วต้องการให้พรรคเพื่อไทยมาแก้ปัญหาเหล่านี้ครับ เป็นความหวังของพี่น้องประชาชนคือพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทยก็ต้องเอาความหวังของพี่น้องประชาชนตรงนี้
โอ้ยหวังหวัง หวังหวังหวัง หวังจริงๆลูกหวังแบบที่
ไปทำให้เป็นจริง ถ้าได้เป็นรัฐบาล
จ้า
ขอบคุณพี่น้องชาวตำบลหมื่นไวยทุกท่านนะครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
ที่
จริงๆปลื้มปลื้มปลื้มมากจริงๆลูกปลื้ม
ให้กำลังใจผมวันนี้แล้วก็ ผมจะทำให้ดีที่สุด
ใช่โอ้ยสุดๆเลย
ถ้าวันที่ 14 พฤษภานี้พี่น้องประชาชนชาวหมื่นไวยและเขต 3 เลือกผมไปเป็นผู้แทนของท่าน
จ้าจ้า จ้า
ผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังพรรคเพื่อไทยจะเข้ามาแก้ปัญหายาเสพติด
จ้า จ้าโอ้รอ
และปัญหาเศรษฐกิจที่มันดิ่งเหวตอนนี้เรื่องค้าขายแล้วก็เรื่องหลาย
จ้าโอ้โหสุดยอดสุดยอด
ๆ อย่างพรรคเพื่อไทยทำได้ครับพรรคเพื่อไทยเบอร์
สุดยอดมากสุดยอดมากสุดยอด
29 ผมวัฒนชัยเบอร์
จ้า
10 เขต 3 นะครับ ขอบคุณด้วยครับขอบผ่านทุกคนด้วยครับ
รอวันนี้ จ้า จ้าจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ชื่นใจชื่นประทับใจ1,000,000%เลยลูก1,000,000%เลยความหวังมันรอมาวันนี้
ฮะ
มันสุดๆแล้วอ่ะของชีวิตน่ะตายก็ยอมน่ะ
ฮะ ฮะ
วันนี้ชื่นใจวันนี้ที่สุดทุกคำทุกเม็ดน่ะสุดยอด
ฮะ
มันโดนใจจริงๆข้างบ้านสวนมะพร้าวน่ะน้ำกระท่อมมา
ใช้
4-5 ล้าน ทั้งกัญชาทั้งน้ำกระท่อมอ่ะคิดดูสิเด็กตัวนี้นิดหน่อยๆร้อยเนี่ย10-20น่ะเอามาซื้อน้ำกระท่อมหมดอ่ะ
ฮะ ฮะ ฮะ
กินไม่มีกินข้าวจนน้ำกระท่อมมันมี
อนาคตของชาตินั่นนะ
สุดยอด
ฮะ
เลย คือตอนที่ความลำบากมันอยู่กับประชาชนหมดเลยไงว่าขายของก็ไม่ดีไม่มีเงินจะซื้อของกิน
แย่กันหมดเลย
ฮะ
ไปโรงพยาบาลแต่ละที่ไปเงินโรงพยาบาลเอกชนก็แพง
เด็กน้อยมันจะบ้ากันหมดแล้ว
ใช่รักษาแต่ละที่ก็เป็นหมื่น
มันกินน้ำกระท่อมอ่ะ
อนาคตเราไม่นั่นเลย
อ่ะแล้วเราจะไปเอาเงินหมื่นตรงไหนมารักษา
โอ้โห
ถ้าไม่มี30 บาทของโรงพยาบาลน่ะ
ตาย
ของหลวงน่ะเราจะไปเอาเงินตรงไหนตอนนี้น่ะ
ไม่มี 30 บาทของทักษิณนั้นตายเลย
ใช่คือตอนนี้น่ะถ้าไม่มีทักษิณดูแลเรื่องโครงการ30
ใช่ครับ
บาทน่ะ
ตายไม่มีตาย
ฮะ
เราก็คือตายกัน
จริง
ฮะ
ตลอดน่ะ
ๆไม่มีเงินรักษา
ฮะ
หนึ่งนะครับ ความรู้ ปริญญาเอก สุดยอดแล้ว ความรู้ความสามารถสุดยอดอันดับแรก สอง เขาอยากพัฒนาในตำบลหมื่นไวยเป็นสสหน้าใหม่ก็จริงแต่ เมื่อเวลาน้ำท่วมครั้งที่แล้วท่านลงพื้นที่เลยนะครับ ลงพื้นที่มาในฉัตรมงคลทุกที่ที่น้ำท่วมนะครับ ดร.จิ๋วน่ะท่านจะเดิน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 แล้วก็พบปะกับชาวบ้านสุดยอดมากคนนี้ ท่านสุดยอดมากคนนี้รับประกันดร.จิ๋วเบอร์10เบอร์10 number 10 เบอร์10นะครับ
ปวริษา อุ่มพิมาย ทีมข่าว News24 รายงานจากจังหวัดนครราชสีมา